สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาท ปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่มาเมื่อวานครับท่านวันนี้ได้ของดีมาแค่เหรียญเดียวครับ เหรียญนี้ ดูท่าทาง จะผลิตเยอะนะครับเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับท่านบอกว่า จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านทำไมผมถึงลงคลิปแต่ละคลิปต้องพูดซ้ำๆซากๆแต่คำเดิมครับ พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านอยากรู้ไหมเพราะว่า ไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับผมต้องค่อย ค่อยพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับบรรยายออกไป ครับกว่าจะรู้เรื่องบางคนไม่เคยฟังอะไรนะครับก็ โมเม ว่าผมสารพัดที่จะว่าไปครับแต่ผมไม่คิดอะไรแล้วครับเพราะว่ายังไงผมก็เข้ามาทางนี้แล้ว ถ้าจะเป็นนักสะสมนั้นเราต้องบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านเพราะว่านักสะสมตอนนี้มีเป็นไม่รู้กี่ล้านคนแล้วครับท่าน เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมเข้า อาจารย์ผมบอกว่าตอนที่อาจารย์ผมเข้าวงการใหม่ๆครับมีอยู่ไม่ถึง1,000 คนครับ 1,000 คนไม่ถึงครับ400-500 ล้าน400-500 คนประมาณนั้นแหละครับท่าน และในโซเชียลก็ไม่มีด้วยครับ อันนี้คือถ้าอยากซื้อนี่ ต้องไปหาเขาที่ร้านอย่างเดียวครับถ้าอยากขายของต้องมาหาที่ร้านอย่างเดียวครับ ไม่มีการส่งรูปไปประเมินเหมือนทุกวันนี้ครับท่าน เมื่อก่อนนะครับ พูด นานแล้วล่ะที่พูดมานี่คือประมาณ15 ปีก่อนไงเนี่ยครับท่าน เท่าที่ผมคิดดูครับ ส่วนอาจารย์ผมเข้าวงการมาเปิด30 ปีแล้วครับท่านตอนนั้นที่เข้าใหม่ๆท่านบอกว่านี่อยู่แล้วก็คนแค่นั้นเองครับท่านแต่ตอนนี้ กี่สิบล้านคนแล้วครับท่านหรือ คนไทยมีอยู่ประมาณ70 ล้านกว่าคนใช่ไหมครับผมคิดว่าครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่ง ของประเทศไทยครับ ที่เป็นคนรักเหรียญ ชอบสะสมเหรียญครับครึ่งหนึ่งเลยนะครับท่านไม่ว่าเหรียญเก่าเหรียญใหม่ จะเหรียญกี่ร้อยปีก็แล้วแต่ครับก็ยังมีอยู่ในมืออยู่นะครับทุกวันนี้นะครับท่านรุ่นคุณปู่คุณย่าอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านตั้งใจนิดหนึ่งครับที่จะเก็บเหรียญไม่ใช่ว่ามีแล้วอยากซื้อเอามาจับจ่ายซื้อสอย ก่อน มันก็หมดไป ตามปกติธรรมดาของในระบบหมุนเวียนนะครับท่าน มันก็อย่างว่าแหละครับคนเราถ้าไม่มีจริงๆแม้แต่ อย่างเช่นช่วงโควิดครับท่านงานการผม ก็ได้หยุดครับทั้งที่ผมก็ติดโควิดอยู่มาอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกัน เงินไม่มีเลยสิครับทีนี้เหรียญที่ผมเก็บสะสมไว้ผมต้องทยอยออกไปใช้ จนไม่เหลือเลยครับท่านตอนนี้ได้เริ่มเก็บใหม่ครับเมื่อผมหายมาแล้วเมื่อ3 ปีก่อนจนถึงวันนี้แล้วครับค่อยมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ แต่นานๆทีจะได้เหรียญที่ผลิตน้อยนะครับท่านเป็นปีก็มีครับท่านสำหรับปีพศหนึ่งครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญนี้ครับท่าน เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน สองสีตัวติดนะครับ คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ แล้วมาดูกรอบเฟืองเป็นไงบ้างครับกรอบเฟืองเหรียญนี้ครับ โอ้โหครับมีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับแต่ไม่มากมายอะไรนะครับเนี่ย สวยงามเอาการนะครับ คมชัดเจ๋วไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดของเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับนี่เป็นปีพศอะไรเอ่ย ประเทศไทยครับอักษรบิว ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตา4ตัวนะครับ3ตัวชิดกันอยู่อีกตัวหนึ่งห่างออกมาทางนี้ครับพศ 2548 ครับท่าน 2548 ครับท่าน ปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่านดูท่าทางผลิตเยอะนะครับเนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศ 2548 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 111,491,000 เหรียญนะครับท่าน 111,491,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะนะครับท่าน111 ล้านเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในระดับ UNC ตอนนี้เหรอครับขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น80 บาทเท่านั้นเองครับท่าน พอผลิตเยอะมากๆครับท่านยังพอหาจิบอยู่นะครับหาเจออยู่นะครับตอนนี้ครับ บางวันผมได้ 3-4 เหรียญครับ บางวันได้2 เหรียญบางวันก็ไม่เจออย่างว่านั่นครับแต่ถ้ารวมเป็นเดือนแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยผมได้ประมาณ 30-40 เหรียญประมาณนั้นนะครับสำหรับปี 48 นี้นะครับ ผมเก็บไว้แค่100 เหรียญครับที่เหลือผมไม่เก็บแล้วครับ เพราะผลิตเยอะครับ ผมก็ไปจับจ่ายใช้สอยปกติธรรมดาของผมนั่นแหละครับท่าน ในระดับ UNC ตกอยู่ที่เหรียญละ80 บาทครับส่วนผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองครับท่าน20 บาทถึง30 บาทเท่านั้นเองนะครับ